ธนู
ราศีธนู ราศีธนูคือท่านที่เกิดวันที่ 16 ธันวาถึง
4 มก
14 มก
14
รา
รา
มกราคมค่ะ
นะครับราศีธนูเนี่ยเป็นราศีที่มีดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัว
เขาบอกหนักเหมือนกันใช่ไหมที่ผ่านมา
ที่ผ่านมาก็เสียตังค์ เสียรายจ่ายหนักนะครับแต่ว่า
เออจริง
พอปี 69อย่างที่เราบอกพอดาวพฤหัสมันสว่าง
อืม
แล้วมันจะเป็นดาวประจำของราศีธนู
อ๋อ
คือเขาอาจจะไม่ได้เข้าราศีธนูโดยตรงแต่ว่าเป็นดาวประจำดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวประจำราศีธนูกับราศีมีน
ค่ะ
พอมันสว่างมากปุ๊บเนี่ยมันก็ชิ่งทำให้คนสองราศีนี้เนี่ยได้รับข่าวดีในชีวิตเข้ามามากขึ้นดัง
อืม
แต่เ
นั้น
ดี
ขาบอกสิ่งที่ดีที่สุดของชาวราศีธนูคืออะไรรู้ไหมคะ ช่วงเวลาที่ดีที่สุดมากๆคือมกราเนี่ยแหละปีใหม่เนี่ยแหละปีใหม่เนี่ยแหละ
อื ม
เริ่มเลย
ถือว่าเป็น
ดียังไงคะ
เปิดมาลุยเลย
คือพอดาวประจำตัวมันแข็งแรงปุ๊บเนี่ยมันทำให้เรามีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ อยากจะเสนองานเสนอไอเดียเสนอโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ คือบางทีถ้าดวงไม่ดีเสนอไปก็ไม่มีใครสนใจ
อืม
เฮ้ยแต่พอดวงดีปุ๊บเนี่ย พูดไปนิดนึงไอ้คนเริ่มแบบ
ผ่านฉลุยเลยไหม
มาล้อมวงฟังนะดังนั้นใครราศีธนูเนี่ยลุยได้เลยอะไรที่คิดและตั้งใจไว้เนี่ยในช่วงปีใหม่เนี่ยไอเดียของเราเนี่ยจะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลย
และความรักยังอยู่ในโปรโมชั่นที่ดี
อ่า
ความรักก็ดีนะครับใครที่โสดอยู่นะต้องมี2แบบนะโสดอยู่ก็เรียกว่าได้สละโสดหรือคนที่มีคู่แล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องของครอบครัวที่มีความมั่นคงที่ดี
เอ้ยดีดีดี
ค่ะ
ครับ
การเงินเหรอฮะ
คือมันมีรายจ่ายอยู่บ้างนะครับแต่ว่าโชคของธนูเนี่ยจะเป็นในเชิงของอสังหาริมทรัพย์ซะมากกว่า
โอ้จะได้อีกแล้วเหรอคะ
นะครับ ถ้าอยากจะ
เขาซื้ออีกแล้วเหรอคะ
อาจจะซื้อหรือจะขาย
อาจจะซื้อหรือจะขายอาจจะขายได้
หรืออาจจะให้อะไรอย่างนี้เปล่า
อะไรเงี้ยนะครับ
เขาจะซื้อเหรอ
ไม่เขาธนูไงคะเขาจะได้อีกแล้วเหรอคะ
ธนู มีเพราะว่า
เนี่ยยืนยิ้มเป็นแบบ
โชคอสังหาริมทรัพย์เนี่ยส่งผลดีกับดวงมาก
happy อยู่
อ่า
นะฮะ
นะครับ